พับผ้าสิปะโทปะโทสิพับผ้าเหรอ
พับไม่นะคะ พับผ่า
อ๋อโอเค
เว้ย
ห้าบาทสิบบาทอะเนาะยู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราก็ยังจับมือกันไม่ได้อยู่ดี <laughs> ไหนๆช่วงนี้เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ยังอยู่บ้านกันหรือว่า work from home กันประมาณนึง อาจจะยังไม่ได้กลับไปทำงานกัน
ถูก
ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทำได้หลายคนบอกว่าเบื่อบ้านมาก
ค่ะ
แล้วมันดูไม่โอเคเลย อยากออกไปห้างไปช้อปปิ้ง เราจะบอกก่อนว่าคุณได้เปิดตู้เสื้อผ้าของคุณดูหรือยัง
น่ากลัวมากตอนเนี้ย
ว่าแบบมันมีอะไรอยู่บ้าง อะไรที่เคยหมกเอาไว้อะค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาพูดกันเรื่องของการจัดเก็บเสื้อผ้า รวมถึงการเลือกเครื่องซักผ้าให้เหมาะสม เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนที่มีเสื้อผ้าเยอะๆอะ มันต้องเคยประสบเหตุพี่จ๋าว่าเสื้อพังเพราะเครื่องซักผ้า
แล้วพอแบบพังเราก็จะแบบเอาไปยัดยัดไว้ข้างหลังแบบไม่รับรู้อะเนาะอยู่ในช่วง
ถูก ไม่รับรู้เพราะว่าแบบตัดใจไม่ได้
ใช
ไม่อยาก่ทิ้งเขา แต่เขาก็ใส่ไม่ได้
ใช่ ใช่หรือแบบบางอันหดอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ย้วย
โอ้
เสียทรง
หดเนี่ยมันเหมือนเราอ้วนขึ้นนะเราโมโห นึกออกปะเพราะมันแบบย้วยก็ยังรู้สึกเออฉันก็ผอมๆจริง
เพราะฉะนั้นน่ะวันนี้นะคะก็เลยจะมารวบตึงเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อความง่ายของทุกๆคนที่ตอนนี้อาจจะรับบทเหมือนดิฉันคือรับบทแม่บ้านหนึ่ง
แม่บ้านหนึ่งแม่บ้านกรุบ
แม่บ้านหนึ่งก็คือแม่บ้านหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ซักผ้าแล้วก็รีดผ้าด้วยตัวเอง
เจ๋งจริงๆเก่งจริงๆ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่บ้านหนึ่งก็จะมีความประสบเหตุมาเยอะแล้วว่าอย่างนั้นดีกว่าไม่ใช่เอ็กซ์เพรสอะไรนะคะ แต่ว่าก็คือพังภาพกับการเลือกผิดเป็นผู้ประสบภัยหนึ่งอีกเช่นด้วยกันนะคะ
เป็นผู้ประสบภัย อ่าโอเค
คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอ่ะข้อแรกเลยนะ เดี๋ยวเราจะพูดกันเรื่องของการจัดเก็บเสื้อผ้าให้มันง่ายต่อการใช้งาน
จ้ะจ้ะ ซึ่งจริงๆเราเคยพูดกันมาทีนึงแล้วนะเรื่องการจัดระเบียบต่างๆว่าแบบเสื้อผ้าเหล่านี้เก็บอย่างไรแต่ตอนนี้จะไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของการจัดเก็บอย่างเดียวแล้วมันจะเป็นเรื่องของการถนอมเสื้อผ้าด้วยเนาะ
ใช่ อืม ใช่ ลึกลงไปอีกนิดนึง อย่างแรกเลยอ่ะสำหรับโมเมนะ เราเป็นคนที่แบบชอบเครื่องซักผ้าที่มันเป็นลักษณะฝาหน้าพี่จ๋า
เหตุว่า
เหตุเพราะว่าเตี้ย อ่ะ อินไซต์เลยคือฉันเตี้ย
<laughs> ไม่ได้มีเหตุผลทางเทคนิคใดๆเลยเหรอแม่
มันมีแต่ว่าคือเรื่องยากที่สุดอ่ะเขาบอกว่าไอ้ไอ้เครื่องฝาบนอ่ะพี่
อืม
มันมีความที่ลงไปเป็นแอ่งแล้วมันก็ไปพันกัน เพราะว่าวิธีอ่ะลองนึกง่ายๆนะวิธีการปั่นอ่ะถ้าฝาหน้ามันจะปั่นแบบนี้ใช่ป่ะคะแต่ถ้าเป็นฝาบนอ่ะมันจะปั่นแบบวนอยู่อย่างนี้
อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่ ใช่ใช่ มันจะยังอยู่กับเขาเรียกอะไรแรงดึงดูดข้างล่างเยอะ
ใช่มันจะไปกองอยู่ข้างล่าง
แล้วมันกองกันอยู่ข้างล่างแต่ในขณะที่ฝาหน้ามันจะ
ใช
มีการ
่
สะบัดขึ้นข้างบนสะบัดสะบัดขึ้นข้างบนอย่างเงี้ยอ่ะ
นางจะ swirl ของนางอยู่อย่างนี้นะคะซึ่งมันก็เลยทำให้ผ้าเนี่ยไม่ไม่ไม่กองกันเป็นก้อนๆ แล้วก็ไม่ค่อยพันกัน
ค่ะไม่พันกันใช่
แต่เรื่องเตี้ยเนี่ยก็คือยืนไม่ถึงจะล้วงลงไปถึงข้างล่าง บางทีแบบถังแบบเท่าไหร่สิบโล
อ่ะเป็นลม
ไม่สามารถอย่างเงี้ยยาก
เธอแต่เมื่อก่อนตอนที่ใช้ไอ้ฝาบนน่ะดึงขึ้นมาหนึ่งอ่ะ
ได้ขึ้นมาเป็นกองเลยจ้ะ
เหมือนแบบว่า
แขนทุกแขนพันกันอยู่
เหมือนผมของราพันเซลเลยจ้ะแม่
จริงๆมันก็คือไอ้แค่ความพันกันน่ะเขาบอกว่ามันไม่ได้ลำบากเฉยๆอย่างเดียวแต่มันทำร้ายเนื้อผ้าด้วยนะพี่
มันยืดเพราะบางทีมันม้วนเกลียวแล้วมันดึงอย่างนี้ไงเธอู
ใช่ถูก ถ กทีเนี้ยเราจะต้องเสกของเข้าก่อนเสกของเข้าท้องก่อน
เสกของเขาเหรอ
<laughs> จริงๆหนึ่งสองสามไม่รู้เลยแม่
โหยปิงว่ะ
เฮ้ยนี่มันคือแบบ ซี จี ขั้นเทพเลยอ่ะ
เอ อบ้าบอที่สุดเลยเก่ง
<laughs> หลอกเขาแหละดูออก <laughs> เสื้อยืดฉันนี้ดีดอีทเสื้อยืดโหสำเนียงเสื้อยืดเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะถ้าเป็นโมเมอ่ะโมเมจะมารีคอนโดหน่อยโมเมจะพับ
ถูก เอาสิพี่ก็พับ
จริงๆแล้วมันพับก็ได้หรือว่าจะแขวนก็ได้แต่เราไม่ชอบความปุ่มปุ่ม
เราไม่ชอบความไหลปุ่ม
ความไหลปุ่มนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการพับบางคนจะใช้วิธีการม้วนเพราะว่าไม่อยากให้มันยับเราก็อาจจะม้วนก็ได้หรือว่าจะพับก็ได้แต่ของโมเมอาจจะชอบแบบให้มันเล็กนิดนึงเพื่อที่มันจะได้เข้าไปในตู้ได้แบบหลายหลายแถวหน่อย
พับยังไงก็ได้แค่พับให้เหมือนกัน
<laughs> ใช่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 นางจะได้จัดเก็บได้ง่ายหน่อยนะคะ
ใช่ โมเมพับเล็กกว่าพี่
โมเมพับเล็กแล้วก็จะนี่ก่อนหนึ่งตอนใช่ไหมคะสองตอน
โอ้โมเมพับเล็กจร
แล้วก็อยู่แค่นี้แล้วก็
ิงๆอยู่แค่นั้นเลยเหรอ
ทุกอย่างตั้ง
อ๋อเหรอ
อืมทุกอย่างจะตั้งอยู่ด้วยกันเพื่อที่จะได้เห็นว่าใครเป็นใครโดยเฉพาะถ้าบางคนเป็นชอบเสื้อยืดลายคือใส่เสื้อยืดสีพื้นใช่ไหมแต่มีลายอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
มันจะเห็นเรียงกันไปเลยมันเป็นบ้างแต่ว่ามันก็ไม่มากถ้าไม่เบียดกันแบบแน่นจนเกินไปคือถ้าอยู่หลวมๆนะถ้า spark joy ยัง spark joy แล้วยังอยู่ด้วยกันได้
อ่ะของเราเป็นแนวนี้
นางก็จะอยู่ประมาณอย่างเงี้ยนางก็จะค่อยๆอยู่ของนางกันไปนางตั้งได้เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าถ้าถ้าดูจริงๆอ่ะนางจะตั้งได้เว้ยนะ
โอเค
แล้วก็ต้องไม่เบียดเพราะถ้าเบียดก็จะ <laughs> แล้วก็ต้องคือทุกครั้งที่เอามาใส่ก็คือต้องรีดใหม่เนี่ยแล้วแต่คือพับยังไงก็ได้แต่พับให้เหมือนกัน
ใช่พับให้เหมือนกันเท่านั้นเอง
อืมประมาณนี้ค่ะอย่างพวกเสื้อแขนกุดหรือเสื้อกล้ามอะไรอย่างเงี้ยก็ก็พับได้
พี่ถ้าพี่อยู่ที่ผ้า
ใช่
คือถ้าเป็นเสื้อกล้ามที่เป็นพวกผ้าลินินผ้าเสื้อเชิ้ต
ค่ะ
ก็จะแขวนแต่ว่าถ้าเป็นเสื้อแขนกุดเสื้อกล้ามที่เป็นเสื้อยืดก็จะ
พับเหมือนกัน
พับเหมือนพับแล้วแต่อันนั้นนะพี่จะพับเล็กพี่จะพับม้วนแล้วก็เรียงเรียงอย่างนี้
อ่า ม้วนม้วน เหมือนกันค่ะส่วนตัวเราอ่ะเรารู้สึกว่าเสื้อยืดหรือผ้ายืดยืดที่มันยืดมากๆแล้วแลดูว่ามันถ้าถ้าแขวนแล้วมันจะย้วยลงมาเราจะพับทันทีเราจะกลัวมากเลยว่าไม่อยากให้เสื้อย้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองดูสภาพเนื้อผ้าของเขานิดนึงก็แล้วกัน
ใช่ การแขวนคือผ้าเหล่านี้
อืมอืมต้องมีความตั้งตรง่
คือผ้าเสื้อเชิ้ตใช
นะคะหรือว่าแบบซิลเซิร์อะไรอย่างเงี้ยที่มันพับแล้วมันไม่ดีอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
อ่าที่มันพับแล้วยับแน่นอนอะไรเงี้ยซิล่ความลินินความอะไรอย่างเงี้ยก็คือแขวนหมด่
ใช ใช
นะคะเสื้อเชิ้ตส่วนใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วก็คือแขวนหมดแหละ
นี่คือเสื้อเชิ้ต
นี่คือเสื้อเชิ้ตที่ยังมีป้ายอยู่
ใช่เพิ่งซื้อ
เพิ่งช้อปปิ้งมาเหรอ
ใช
ยี่ห้อ่นี้ดีนะ
โอ้น้องวอนไงเสื้อเชิ้ตวอนดีที่สุดจริงๆนางก็ส่งมา
อ่าถูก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  อ๋อเนี่ยแล้วแล้วคืออยากช้อปปิ้งแหละเนาะดูเราหันไปแล้วก็เริ่มไม่พูดเรื่องในสิ่งที่ต้องพูดเสื้อเชิ้ตใช้ไม้แขวนซีดีซีดีแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเป็นไปได้อ่ะอยากจะให้ใช้ไม้แขวนที่มันเหมือนเป็นไม้หน่อย
ดีนะสีดี จ้ะ อืมมีนะ
ที่มันที่มันไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่แหลมจนเกินไปบางทีพลาสติกอะค่ะมันจะมาเป็นอันค่อนข้างเล็กไง
คืออย่างนี้ คือมันจะต้องโค้งอย่างนี้อ่ะพี่พูดจริง
อ่ะ ยื่นมาจ้ะ แต่
อันนี้มันก็จะแหลมไง แต่ว่าถ้าแหลมมันจะมีไอ้ที่สีขาวที่เป็นกรอบ
ใช่
พี่จะมีสีขาว อันนั้นแหละจัดถูกแล้ว
ใช
คือถ้าสมมติว่าเรามีอันเนี้ยเขาจะมีสิ่งนี้ที่
่ ใส่ลงไป
ใส่ลงไปแล้วมันก็จะเพิ่มความโค้งมนของข้างๆ เพื่อให้ตัวผ้ามัน
อ่า
slope ลงแล้วมันจะไม่มีการจิกเนื้อผ้าให้มันเป็นเป็นรอยเนาะ
slope ลง อุ้ยคุณอันนี้ดีอ่ะ
ดีไหมถ้าเป็นไม้แขวนที่เป็นพลาสติก เพราะว่ามันจะประหยัดพื้นที่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็พี่ก็แนะนำว่าให้มันเป็นอย่างเงี้ยโค้งๆ
อืม
แล้วก็มีเผื่อซี่ไว้หน่อย เผื่อซี่
อ่า ไม่อยากได้เป็นแบบแหลมเปี๊ยวแบบเนี้ย
อ่าอ่ามันจะทำลายดีไหม
อืมเนี่ยเนี่ย พอมันใส่เข้าไปแล้วมันมนเห็นไหมคะถ้าเทียบกันกับข้างๆคุณคนนี้จะเห็นเลยว่ามันมีความมนตรงนี้กับความ
อ่า อ่าใช่
แหลมกว่าหน่อย เสื้อของเราเวลาหยิบออกมาใส่อะมันจะไม่มีแบบ
ใช่ ไม่งั้นเหมือนว่า
บ้างบ้าง อืม
มีจิก มีจิกกันทำไมจิกทำไมจิกมุมทำไม
จิกมุมจิกมุม
อ่ะ สเวตเตอร์
โอ้ย
สเวตเตอร์ queen อย่างฉันก็คืองานพับ
แล้วใส่ไซส์ชายด้วยเนาะ
ชายใหญ่มาก ชายแบบ oversize ชายด้วยแม่
เดี๋ยวนะ พี่คะ พี่สบายอะไรเบอร์นี้คะ
นี่คือสิ่งที่พี่ชอบที่สุดเลย มันกึ่งเต็นท์แล้วล่ะ <laughs> เหมือนนอนเต็นท์ ใส่เสื้อผ้าเหมือนนอนเต็นท์นะแม
ใส่เสื้อผ้าเหมือนนอน่ เต็นท์สเวตเตอร์นี่พับอย่างเดียว
พับเท่านั้น
อย่าแฝน
ตีนะ
ตีไม่แขวนดีกว่า เพราะว่าผ้ามันนุ่มนิ่มแล้วมันมีความยืดสูง เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดสมมุติว่าหนึ่งสองซ้ำมันถูกแขวนปั๊บมันจะยืดและย้วยและเนี่ยหัวไหล่จิกกว่าใครทั้งหมด
จริง แล้วมีมีจิกอะไหล่จิกที่ที่สุด
ไหล่จิกกว่าใครทั้งหมด
แล้วไหล่จิกอะคือเริ่มใหม่ตั้งแต่ซักนะ
ถูกต้องไปซักใหม่ไม่สามารถ
ไม่ได้แบบรีดก็ไม่สานะ
ทำอะไรก็ไม่ได้
จริง
โอ้โหสเวตเตอร์ตัวใหญ่จริงว่ะพับยังไงวะเนี่ย
กินที่โคตรๆเลยอะสเวตเตอร์พี่อะจริงๆแล้วตู้เสื้อผ้าพี่แบบหกสิบเปอร์เซ็นต์คือสเวตเตอร์
พี่โคตร
ถามว่ามึงอยู่เมืองหนาวหรือไง
อันนี้ก็เช่นกันคาร์ดิแกนซึ่งก็ถือว่าเป็นสเวตเตอร์ผ้าสเวตเตอร์ชนิดหนึ่งเนาะเป็น knit อะเนาะอันนี้คือ knitwear อันนี้คือ knitwear knitwear ก็ต้องพับเหมือนกัน
ใช่เป็น knit knit knitwear knitwear อย่าคิดจะแขวน
ไหล่เป็นบั้งอย่างใดก็บั้งอย่างนั้นไปตลอดชีวิตของ knitwear แล้วนะ
และ knitwear พี่พูดจริงๆ สิ่งที่มันเกลียดที่สุดคือเครื่องปั่นแห้ง
โอ้
เพราะมันหดแม่
ย จริงแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้เครื่องซักผ้ารุ่นใหม่ๆอ่ะเขาจะมีปุ่มเลยนะพี่หรือแบบมีฟังก์ชันที่ให้เลือกเลยว่าเอ้ยอันนี้สำหรับผ้าสไตล์ไหนอะไรยังไงคือเหมือนเขาฉลาดขึ้นคล้ายๆกับเตารีดอ่ะนี่คือสูทสีแป่นที่สุดที่ยศนีมีหรือยัง
สำหรับใช่อะ น่าจะไม่มีอีกตัว
หนูไม่เคยเห็นพี่ใส่สีอย่างนี้เลยอ่ะพี่ใส่ไปไหนหรอ
นี่พี่ใส่ทั้งชุดเลยนะ จริงๆมีกางเกงด้วย
พี่ใส่ไปแบบงานตงงานแต่งอะไรงานช่องอะไรอย่างงี้ปะ
มันจบ งานแต่งงานช่องอะไรก็ตามที่เป็นธีมสีชมพูแล้วพี่จบเลยไง
อ่า พี่จะมีอยู่หนึ่งอันเผื่อไว้
ใช่
โอเคคุณคนนี้ก็คือแขวนแน่นอนค่ะไม่ต้องสืบเลยนะคะเพราะว่าเวลาเอาออกมาใช้เนี่ยถ้าเกิดบริเวณนี้มันยับหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะดูไม่เรียบร้อยนะคะหลายๆคนก็น่าจะพอทราบว่าสูทหรือว่าชุดที่มันค่อนข้าง
ค่ะ
formal หน่อยเนี่ยการที่มันถูกแขวนแล้วก็เรียบมันจะดูดีกว่านะคะ
ใช่ทีนี้ถ้าเป็นสูทที่มีกางเกงเข้าชุดการโมเมจะแขวนหนีบหรือว่าโนเนจะพาดกางเกง
อืม หนูแขวนหนีบ
เออ พี่ก็แขวนหนีบเป็นลักษณะนี้
ใช่เพราะว่าไม่อยากให้มันไม่อยากให้มันมีรอยพับตรงกลาง
แล้วมันชอบไหลไปอยู่ที่ก้นตู้เสื้อผ้าแพรบ
กางเกงยีนส่วนใหญ่มงไม่พับ
พี่พับแบบพับพาด
อ๋อพับพาด
คือแบบเป็นเหมือนเป็นที่วางพี่จะแย่งกางเกงยีนแล้วก็มีพับส่วนหนึ่งแต่กางเกงยีนที่ใช้ประจำอ่ะ คือมันก็จะไม่ค่อยซักอะเนาะ
กางเกงยีนจริงๆแล้วอ่ะถ้าเป็นกางเกงยีนดีควรซักให้น้อย
ใช่ใช่เราก็จะมีส่วนหนึ่งที่เอาไว้แบบกางเกงยีนที่ใส่ประจำเราจะพาดเพื่อที่จะให้มันแบบไม่ต้องกลับเข้าไปเป็นเป็นต
ไปั้
งๆก็จะพาดให้มันแบบมีการระระบายบ้างนิดหน่อยพาดไว้อย่างนี้
อ่า ระบายอากาศ อ่าโอเคกางเกงยีนก็จริงๆมันมันค่อนข้างผ้ามันง่ายมันไม่ค่อยเซนซิทีฟมากนะคะแต่แค่รักษาในเรื่องของสีให้ดีๆคือการซักบ่อยๆสำหรับกางเกงยีนน่ะมันทำให้สีมันเปลี่ยน
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
กระโปรงแขวนแน่นอนเพราะผ้าอย่างเงี้ยต่อให้แลดูเหมือนจะไม่ยับแต่ถ้าถูกเบียดบังและทับมากๆนางก็ยับอยู่ดี
ยิ่งถ้าแบบช่วงเนี้ยพลีทอ่ะอย่าไปแบบทำอะไรให้เกิดการถ่างเขามากอ่ะ
คือถ้าพลีทพังเนี่ยเหนื่อยนะ
ใช่เคยมีแม่บ้านกระโปรงรีดกระโปรงพลีทพี่ที่นึกว่าเป็นรอยยับแล้วรีดออกมาเป็นกระโปรงเรียบ
รีด <laughs>
รีดจนแม่งเรียบ
แรงมากอ่ะ
นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมานานมากแล้วแต่เป็นสิ่งที่เราจำ
เราฝังใจนะเรื่องอย่างเงี้ยมาในส่วนของ
ที่สุด
พวกชุดชั้นใน
ซีฉันอิจฉาคนที่ไม่ต้องใส่เสื้อในฟองน้ำมากเพราะว่าเสื้อในฟองน้ำนั้นกินที่มากจริงๆ
จริง จริง
แต่ในขณะที่เห็นเสื้อในลูกไม้แบบพับไปเถอะ พับแปะพับแปะไม่ได้ไม่ได้เปลืองพื้นที่ใดๆเลยในขณะที่ของฉันก็คือสองตัวเต็มลิ้นชักสมัยก่อน ในตอนที่เรายังต้องแบบว่า
รู้สึกว่าอยากจะเสริมส่วน
ยังต้องใช้เออในการโอ้แม่เอ้ยสองตัวเต็มลิ้นชักจริง
ลองตัวเต็มคือวิธีการเก็บเสื้อชั้นในที่ดีที่สุดนะคะก็คือเวลาเราไปซื้อเสื้อชั้นในในห้างเนี่ยเราเห็นเขาวาง แบบซ้อนกันฉันใดก็กรุณาซ้อนกันฉันนั้นมันจะช่วยทำให้ยืดอายุเสื้อชั้นในได้มากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าการที่เรามันจะต้องมีแน่นอนคนที่พับมารวมกันแล้วก็ทำให้มันแบบหันมาในทิศทางเดียวกันอะ
ๆฉันนั้น
แล้วเหมือนแบบดันคับของด้านหนึ่งให้กลายเป็นอีกด้านหนึ่งอะ
อ๋อ
มันจะเสียทรงอะ
หันเราจะนมเบี้ยว เมื่อใส่แล้วนมเราจะเบี้ยว
ชอบตรงนี้แหละชอบคำว่านมเบี้ยว
จริงๆนมมันจะเบี้ยวลูกเอ้ยจริงๆซักมือ
ซักมือ
เนาะ
ซักมือดีกว่าแล้วก็เลือกน้ำยาซักผ้า
แต่ว่าเครื่องซักผ้าบางอันมันก็คงมีแบบสำหรับพวกแบบผ้าที่บอบบาง
อ่ะจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องซักผ้าปัจจุบันน่ะซักเสื้อชั้นในได้พี่แต่เราอาจจะต้องใส่ถุงซัก
อ่าอ่า อ่าอ่าต้องใส่ถุง
คือเหมือนต้องเพิ่มความ ความละมุนในการที่เขาจะปั่นนิดนึง
ไม่ให้เขากระจัดกระจายเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าตะขอมันจะเกี่ยวทุกอย่าง
ถูก เกี่ยวอย่างอื่นอีกอันนึงที่เป็นปัญหา
ถุงเท้า
ถุงเท้าเพื่อนหาย
ถุงเท้าที่ไม่เคยคบคู่
เพื่อนหายตลอดนะคะก็เอ่อเวลาซักก็คือตั้งสติให้ดีว่าใครเป็นคู่กับใครนะคะเจอเมื่อเจอแล้วก็กรุณาหาคู่ให้เขาให้ดีอย่าม้วน
ใช่
อย่าม้วนขอบด้านบนลงมาคือหนูไม่โอเคเมื่อก่อนสมัยเราเด็กๆอ่ะเราจะชอบเห็นการม้วนม้วนถุงเท้าเป็นก้อนๆ
การม้วนโดนัทเหรอ อ่า
ซึ่งเรารู้ตัวอีกทีคือถุงเท้าเรายืดหมดเลยเว้ย
เรายืดข้างเดียวเว้ย
<laughs> ข้างนอกอันข้างนอก
ใครยืนข้างนอกอ่ะ
เพราะฉะนั้นอ่ะถุงเท้าอ่ะโมเมจะแบบพับ
อืมพับเป็นคู่คู่
มาในส่วนของถุงน่อง ถุงน่องถ้ารันแล้ว
ให้เอาน้ำยา
อย่า อืมอืม
น้ำยาทาเล็บป้าย
โอเค ถ้ามันนิดหน่อยแบบนิดหน่อยจริงๆ
เขาอิกนอฉันไปเลยเว้ย
พี่ไม่พี่คือหนูเข้าใจเรื่องเรื่องเอาน้ำยาป้ายก็จะบอกว่าซ่อมในคู่ที่มันยังดูซ่อมได้ แต่บางอันที่มันรันจนกลายเป็นถุงน่องเซ็กซี่แล้วอะไม่ใช่ถุงน่องธรรมดาแล้วอะนึกออกไหมคือแบบโอ้รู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 อย่างเงี้ย
แต่ ถุงน่องเนี่ยต้องพูดอย่างหนึ่งคือส่วนใหญ่แล้วเราใส่ถุงน่องเพื่อความสุภาพ
อ่าถูก
นึกออกไหมอย่างเช่นกระโปรงสั้นไปก็ใส่ถุงน่องหรือว่าบางทีในสถานที่บางสถานที่ที่เราไม่ควรให้เห็นสีเนื้อของเราเราก็ใส่ถุงน่อง
หรือเหมือนอย่างที่อย่างที่เราเคยคุยกันว่างานศพบางงานเนี้ยเราก็ต้องใส่ถุงน่องดำไปด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ อ่า ใช่ใช่ถ้าสมมติว่ามันเออต้องใส่อะจะรันก็รันเรื่องของมึงหรืออยากให้รันใส่ไปเที่ยวอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาแต่ถ้าเหตุผลคือการใส่ถุงน่องเพื่อความสุภาพ
ไม่มีปัญหา
ไม่ควรรัน
อืม
จ้ะ
โอ้สรุปง่ายจัง อ่ะส่วนเสื้อผ้า seasonal ต่างๆเสื้อหนาวเสื้อโค้ทหยิบไม่สามารถหยิบมาใส่ได้บ่อยๆของมุมเองอ่ะจะเก็บใส่เป็นเหมือนแบบถุง
อืม
นะคะที่แบบว่าเฉพาะเราก็เขียนป้ายติดไว้ข้างหน้าว่านี่เป็นเสื้อหนาวนะนี่เป็นโค้ทนะถ้าโค้ทส่วนใหญ่จะแขวนเพราะว่ากลัวมันเสียทรงเหมือนกันเพราะโค้ทแต่ถ้าเป็นโค้ทหนาๆมากจริงๆซึ่งนางไม่เป็นไรหรอกปกติเวลาเราใส่เราก็โยน
อืมอืมอืม ใช่ใช่
สบายๆพวกผ้าวูผ้าอะไรเงี้ยนางก็จะอยู่ได้เราก็ไม่ต้องแขวนก็ได้เราก็พับเก็บเพื่อที่จะประหยัดพื้นที่ของเรานอกเหนือจากเรื่องของที่เราพูดไปทั้งหมดแล้วนะคะอย่างที่โปรยไว้ตอนแรกเนี่ยวิธีซักผ้ารวมถึงการเลือกเครื่องซักผ้าให้เหมาะสมเนี่ย
ใช่
มันช่วยมากๆช่วยแบบชนิดที่แบบคุณเอ้ยจะบอกเลยว่ามันเปลี่ยนชีวิต
เขาบางคนเขาก็บอกอะไรกันนักหนาคะพี่ก็แค่เครื่องซักผ้าไหมคะ
ไม่แค่เครื่องซักผ้าไม่ได้เพราะนี่เป็นผู้สนับสนุนของเราเว้ยนี่ค่ะเครื่องซักผ้า Samsung เอ ไอ Eco Bubble นั่นเองนะคะคือ
ฝาหน้าฝาหน้า
โหยพี่พี่ความ Eco Bubble ของนางอะคือจริงๆแล้วนะคะเดี๋ยวจะเอ่อแกล้ง tie-in ข้ามช่องได้ป่ะเดี๋ยวใส่การ์ดไว้ให้นะคะเป็นรีวิวของโมเม <laughs> ฉันไปยืนซักยืนวนไถวนไถหว่านอยู่รอบๆเครื่องสนุกมากแม่
เธอคลิกอันนั้นต่อได้เลย
จริงๆนะคะนางมีความฉลาดมากๆแล้วนางก็เป็น
นะ
เอ ไอ คือนางเป็นแบบ intelligent จ้ะนางเป็นเอ
ฉันชอบนั่นแปลว่านางก็คือคิดแทนเราทั้งหมด
ไอ Wash จริง คือเขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีรูปแบบอัจฉริยะนะคะซึ่งเหมาะกับการซักแต่ละครั้งและผ้าแต่ละแบบมีเซ็นเซอร์สี่ตัว
ค่ะ
คือแบบ เธอเขาฉลาดกว่าเราอีกอะ
เซ็นเซอร์ในที่นี้คือหนึ่งเขาจะวัดให้เราเลยว่าวันนี้เราซักผ้ามากหรือน้อย
ใช่สองนะคะ คือวัดระดับน้ำที่เหมาะสมนั่นเองนะคะ ว่าผ้าที่แบบใส่เข้าไปเนี่ย มันต้องใช้น้ำเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นน่ะ เวลาซักโหลดเล็กๆ มันก็ไม่เปลืองน้ำอืม
อันนี้ฉันชอบมากนางวัดได้ยังไงนางวัดได้ยังไง <laughs> นางวัดระดับความสกปรกจ้าโดย
นางวัดความสกปรกของใจเราหรือเปล่า
อันนั้นนางจะซักไม่ออกเลยนะแม่
อ๋อไม่ได้เหรอ อ๋อ โอเค
อันนี้คือตรวจสอบความสกปรกของน้ำที่พอโดนเสื้อผ้าที่ใส่เข้าไปแล้วอ่ะ
อืม อืม
เขาก็จะแบบพอแบบว่าเอาเอาเสื้อผ้าใส่เข้าไปแล้วใช่ป่ะ
น้ำโดน
น้ำมันโดนความสกปรกแล้วมันดึงเอาความสกปรกของผ้าเราออกมานางวัดตรงนั้นแล้วนางกำหนดระยะเวลาที่เหมาะสมในการซัก
เฮ้ย อันที่สี่นะคะก็คือ วัดปรับปริมาณน้ำยาซักผ้าให้เหมาะสมพี่เพราะ
เราไม่ได้ต้องเป็นคนนั่นหรอ
ไม่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เครื่องซักผ้ามันฉลาด เราเทน้ำยาซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่มลงไปในช่องทีเดียว บางทีอ่ะเราเทอัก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 หมดไปครึ่งขวด เราก็คิดในใจว่าเธอจะใช้ที่เดียวของฉันครึ่งนึงเลยเหรอ เปล่า เปิดมานางก็ยังอยู่ เพราะว่าเวลาซักอ่ะเขาจะเลือกกำหนดเลยว่า
อ๋อนางเลือกของนางไปใช้เท่าที่จำเป
นางเลือก ถูก็ต้องนางจะคำนวณหาปริมาณที่เหมาะสมนะคะ
น
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันจะแบบใช้แค่ปริมาณที่มันจำเป็นต้องใช้จริงๆพี่จ๋า
เออแล้วนางก็จะเก็บน้ำยาที่เหลือไว้สำหรับการซักครั้งต่อไป
ถูก ทราเราก็มานั่งข้างๆเขาเลย
ว่ากันด้วยเรื่องของ Eco Bubble มันคืออะไรน้องเล่าให้ฟังสิคะ
คือนอกจากเรื่องของเซ็นเซอร์อันแสนฉลาดสี่อย่างแล้วนั้น
อ่าอันนั้นฉลาดมากเวอร์มาก
เขายังมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Eco Bubble ค่ะพี่คือเขาอ่ะจะไปตีให้น้ำยาซักผ้าของเราเนี่ยมันกลายเป็นฟองอนูละเอียดแบบ
อ่ะ
very ละเอียด ที่เล็กมากๆจนสามารถที่จะซอกซอนชอนไชเข้าไปในผ้าของเราได้
อ่ะ ก็คือไม่ใช่ฟองใหญ่ๆแบบที่เรามาเป่าเล่นเป็นนางเงือกกันไม่ใช
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ตีฟองในอ่างน้ำไม่ใช
่ ไม่ใช่อัน่นี้ก็คือฟองละเอียดละเอียดขนาดที่จะแทรกเข้าไปในอนูเนื้อผ้าเพื่อดันเอาแบบ
ใช่ สิ่งสกปรก
ความสกปรกทั้งหลายออกมาเนี่ยก็คือระบบ Eco Bubble ของเขาอ๋อ
ใช่ เขาบอกว่ามันจะยิ่งซักผ้าให้แบบสะอาด แล้วก็ประหยัด คือมันไม่ต้องซักบ่อยๆ ซักใช้แบบน้ำยาซักผ้าเยอะๆหรือว่าใช้น้ำมากๆ
อ่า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 
คือทำทีเดียวแต่ว่าได้ประสิทธิภาพสูงมากกับเทคโนโลยี Eco Bubble
เรียกว่า เด่นทางการตีฟอง
อีกระบบหนึ่งก็คือ Hygiene Steam ค่ะ คือ Hygiene Steam เนี่ยเขาบอกว่าแน่นอนว่าช่วงนี้พี่เรากังวลกันมากเวลาเราออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราเสื้อผ้าเราจะแบบโดนเชื้อโรคหรือเปล่าเราจะมีอะไรมาเกาะตัวเราไหม
อ่าอ่าอ่า
พี่ Hygiene Steam เนี่ยเขาจะเป็นตัวฆ่าเชื้อโรค เป็นระบบที่แบบขจัดเชื้อโรคแล้วก็แบคทีเรียให้เราได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ด้วยการใช้พลังไอน้ำ
ถูก แล้วอันเนี้ยถ้าเกิดใครเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องแพ้ไรฝุ่น คุณเลย จามฮัเชยฮัเชยฮัเชยกับไรฝุ่นต่างๆเนี่ย
ใช
ตั่วนี้นะคะจะช่วยกำจัดไรฝุ่นได้ดีมากๆจริงๆค่ะ
ก็คือพวกสารก่อภูมิแพ้ใดๆทั้งหมดโอ้ยอันนี้ต้องการมากจริง
ได้ได้ น้องไรตัวเล็กที่แอบอยู
น้องราย่ต่างๆอ่ะ
อืม
ทีนี้เราจะใช้มันได้ยังไงคะน้อง
เรามีแผงควบคุมอัจฉริยะอยู่ด้านนี้ค่ะคุณพี่ มาค่ะ เราก็จะกดเจอดึง
สิ่งนี้เรียกว่าแผงควบคุม เอ ไอ All in One Control นะคะ
ถูกนางฉลาดมากแล้วนางเป็นเมนูภาษาไทยนะ ใช้ง่ายไม่ต้องกังวล
อ๋อจริงเหรอ
ไม่ต้องคิดว่าเอ๊ะ
แม่บ้านโอเค
อ่า ไม่ต้องมานั่งแปลไทยเป็นไทย แปลอังกฤษเป็นไทยอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ
อ่าโอเค
แผงควบคุมนางก็คือจะอยู่ตรงนี้ แล้วนางก็คือจะฉลาดมากมีจอแบบเรียบร้อยที่เราสามารถตั้งใจดูตั้งใจอ่านได้ แล้วถ้าเกิดใครนะคะ มีการ stack เพราะว่าคุณคนนี้เขาเป็นเครื่องซักแต่เขาไม่ได้เป็นเครื่องปั่นใช่ไหม
ปกติมาส่วนใหญ่จะมาเป็นมีเครื่องปั่นแล้วเขาก็จะลิงก์กันอยู่แล้ว
อืม ใช่ ก็คือเขาสามารถที่จะลิงก์กันได้ แล้วแทนที่จะต้อง
ปีนปีนเหรอ
ตะกายบันไดขึ้นไปดีลกับเครื่องปั่นด้านบน ไม่ต้องค่ะ เตี้ยๆอย่างดิฉันก็คือกดปุ่มนี้ด้านเดียวก็
ก็คือใช้เราดิวแค่แผงนี้แผงเดียว control ทั้งเครื่องซักและเครื่องปั่น
ใช่ ปั่นในอนาคตที่จะมีมา stack ร่วมกันด้วยค่ะ
เข้าใจได
อ่
อ่า
นะคะง่ายมากไม่ต้องเหนื่อยเลยนะคะนี่นี่นี่นางแบบลิงก์กับมือถงมือถือได้นะนางฉลาดนะ คือเนี่ยเห็นป้านางจะมีปุ่มเป็นแบบความมือถือความอะไรใดๆของนางอะอ่ะจริงๆที่หนูเคยรีวิวอะเป็นรุ่นที่ใช้มือถือสั่งได้จริงจังเลยนะ
ทุกอย่าง นี่คือแบบอุ๊ยตายลืมซักผ้าเอาใส่ไว้แล้วลืมกดก็คือเราสามารถกดมาจากตรงไหนก็ได้ control จากตรงไหนก็ได้แม่
ใช่ ออกไปข้างนอก ดีลได้ happy มากจริงๆนะคะจะบอกว่าเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าล้ำขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ทำให้ชีวิตแม่บ้านรับบทแม่บ้านหนึ่งเนี่ยแฮป
เออ รับบทแม่บ้านหนึ่ง
happy มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะทั้งหมดนี้จริงๆแล้วหลายๆคนคงคิดว่า พี่จ๋าโมเมเล่ามาเนี่ยมันต้องซักแบบเป็นชั่วโมงชั่วโมงนานเนิ่นแบบใส่เข้าไปแล้วใช้เวลาสามชั่วโมงในการจัดการเพราะว่าเทคโนโลยีประมาณแบบยี่สิบอย่าง <laughs> เยอะมากนะคะ
เยอะมากขนาดนี้ ปรากฏว่า
เอาจริงๆนะสามสิบเก้านาทีก็เสร็จก็มีสามสิบเก้านี่คือเขาใช้ Quick Drive
Quick Drive
Quick Dry ช่วยลดเวลาในการซักลง
ชอบจังเลย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือเรียกว่าแบบซักทุกอย่างเร็วสะอาดคือบางคนน่ะมีเวลาน้อยเนาะคือคิดว่าวันนี้อยากซักผ้าแล้วก็ปั่นให้เสร็จให้เร็วภายในแบบประมาณแบบชั่วโมงกว่าๆเออ
แก การซักผ้าแล้วมันคือนึกออกป่ะเราซักผ้าวันซักผ้าเราเราไม่ได้ซักโหลดเดียวเว้ย
มันไม่มีน้อยๆหรอก
เราซักอย่างต่ำห้าโหลดนึกออกป่ะเพราะฉะนั้นการที่มันประหยัดเวลาได้ขนาดเนี้ยมันช่วยเราได้มากจริงก็คือได้ผลเร็วสะอาดแล้วก็ยังคงความนุ่มนวลด้วย
อืม ใช่ดีมากๆจริงๆค่ะก็ลองดูกันนะคะแล้วก็เอาวิธีการในการจัดเก็บรวมถึงการถนอมรักษาผ้าด้วยเครื่องซักผ้าดีๆจาก
ค่ะ จ้ะ
Samsung เนี่ยนะคะไปลองพิจารณาทำให้ชีวิตของตัวเองมันง่ายขึ้นแล้วดีไม่ดีหลังจากทำทั้งหมดเนี้ยคุณจะได้เสื้อผ้าใหม่ชุดใหม่โดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินอะไรเลยทั้งสิ้น
ค่ะ จริงคุณผู้ชายพูดเลยคุณผู้ชายถ้ากำลังคิดว่าเอ๊ะช่วงนี้อยู่บ้านกับเมียมากเมียดูหงุดหงิด
คุณผู้ชาย อืม
จะทำให้เมียหายหงุดหงิดได้บ้างอย่างไรฉันพูดจริงๆเครื่องซักผ้าช่วยได้เพราะการซักผ้าเป็นงานหนัก
<laughs> เราใช้ผู้ชายซักผ้าได้แล้วเพราะว่ามันไม่ได้ยากและนางไม่สามารถบ่นได้ว่าโอ๊ยมันนู่นมันนั่นมันนี่
ใช่ ไม่ยาก ถูก เออมาซักเองมันง่ายขนาดนั้น
มันง่าย มันง่ายแล้วไปทำ
จ้ะ ไปทำจ้ะ
<laughs> นะคะโอเค
อ่ะ
อ้าววันนี้ก็ต้องขอบคุณเครื่องซักผ้า Samsung ด้วยนะคะที่มาสนับสนุน StreeMeClass นะคะแล้วก็ทำให้เราได้รู้จักเทคโนโลยีใหม่ๆดีๆแบบนี้เนาะ
อ่ะ
อ่ะก็ไป enjoy shopping กันได้นะคะถ้าเกิดใครอยากจะเอาไปทำให้ชีวิตของตัวเองง่ายขึ้นนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe StreeMeClass ด้วยค่ะเอฟหน้าสนุกสนานแน่นอนวันนี้ไปแล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ